สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่าเลย ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่ผมอีกแล้วนะครับผมนะนิจิคนที่คนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรนั่นเองนะครับผมนะ วันนี้นะครับอีเวนต์กระดานหมุนเนี่ยเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูอีเวนต์กระดานหมุนกันนิดนึงครับว่าอีเวนต์กระดานหมุนเนี่ยนะครับมีของรางวัลอะไรให้เราหมุนกันบ้างเองนะครับผมนะซึ่งมันจะเป็นไปตามที่เราคาดไหมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผมเนาะอ่ะโอเค กดเข้าไปนะครับสำหรับสำหรับตัวกระดานหมุนนะครับนะของรางวัลที่อยู่ใน ช่องหมุนนะครับก็เขี้ยวคัมภีร์ขนนก อืมเขาเอาเงินออกไปใช่ไหม เหมือนเขาเอาพวกเหรียญออกไปนะครับปกติแล้วมันจะมีพวกเอ่อพวกเหรียญของเกลือที่มากกว่านี้นะครับเขายังเหลือขนนกกับทางฝั่งของเพชรเอาไว้นะครับนะแต่ก็เอ่อที่มาเพิ่มเติมก็จะเป็นคัมภีร์กับตัวเขี้ยวละมั้งนะครับผมนะอ่ะแล้วก็มีกบนะครับกบ แปดดาวใช่ไหมกบเขียวแปดดาวนะครับกบ อันตราแล้วก็กบ แดงนะครับแปดดาวทั้งหมดเลยไม่มีเก้าดาวเนาะนะครับแล้วก็ทางฝั่งของตั๋วกาชาครับก็มีสิบตั๋วหนึ่งช่องนะครับผมนะซึ่งถ้าใครเคยเอ่อเคยเล่นอีเวนต์นี้มาหลายๆรอบก็จะสามารถบอกได้ว่าถ้ามันมาช่องเดียวแบบนี้โอกาสที่จะออกเนี่ยค่อนข้างยากมากนะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมมีสี่ ไอ ดี เนี่ยคือโอ้โหออก ไอ ดี เดียวครั้งเดียวมั้งนะครับที่เหลือนี่คือไม่ได้อะไรเลยนะครับนะได้แต่กบไปนะครับไอ้สิบตั๋วเนี่ยอืม ถ้าเขาแยกนะ ถ้าเขาแยกมาเป็นแบบอ่าหนึ่งตัวอันนึงกับเก้าตัวอันนึงก็ได้นะครับผมว่าหนึ่งตัวนั้นมันจะออกค่อนข้างง่ายกว่าเนาะแล้วก็มันมันก็ยังรู้สึกดีกว่าอย่างน้อยมันออกหนึ่งตัวอะไรเงี้ยนะครับแต่เดี๋ยวต้องมาลองดูกันว่าในรอบนี้ว่าสิบตัวออกดีแค่ไหนนะครับผมนะถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็ออกสิบตัวบ้างหรือยังนะครับคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับผมนะอยากรู้ว่าสิบตัวมันมีจริงหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมมาหมุนให้ดูด้วยนั่นเองนะครับซึ่งภารกิจนะครับผมนะก็ภารกิจก็ตามนี้นะครับผมนะใครที่เคลียร์ภารกิจไปตอน สี่ทุ่มนะครับของวันก่อนหน้านี้นะครับก็น่าจะพลาดทางฝั่งของตัว guild raid ไปแหละนะครับแต่พอดีว่าผมยังไม่ได้เคลียร์ผมก็เลยโอเคยังพอทำได้อยู่เนาะ อ่ะไปลุย พี วี พี อีกหนึ่งครั้งครับผมเคลียร์ล่วงหน้าไว้เยอะแล้วเนาะนะครับอ่ะมาดูครับเล่น พี วี พี สักหนึ่งครั้งนะครับเพื่อที่จะ ได้รับ เหรียญในการหมุนนั่นเองโอ้โห เกมฝั่งตรงข้ามโหดจังเลยอ่ะ โหดมากอ่ะลองลองเล่นดูโหสตันเยอะมาก เราดูฮะแพ้ชนะไม่เป็นไรเราทำภารกิจไปก่อน ปล่อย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  เอ๊บเอ๊บ โหเอ้ยกดกดไม่โดน <laughs> เล่นบนคอมทีไรนี่คือแบบกดไม่ค่อยจะโดน อ่ะพัดไปก่อนนะ ปุ๊บ อ่ะ เฮลไฟกลับไป อมตะฮะสักทีหนึ่ง แล้วโดนวิ่งสวนบ้านใช่ไหมเนี่ยโอ้จบแล้วโดนหน้าบ้านแบบนี้ไม่น่าจะรอด ดูจากสถานการณ์อย่างนี้ กระเด็นถอยหลังฮะโสม โสมกระเด็นเรื่อยๆหน่อย ถ้าโสมกระเด็นเรื่อยๆก็น่าจะพอพลิกได้อยู่ โสมโสมกระเด็นหน่อยเร็วโสม โอ้โสมโสมเราไม่ค่อยไม่ค่อยได้ยืนเลยโสมเราโดนสตันอยู่ตรงนั้น <laughs> ไม่ใช่โสมนี่แครอทแครอทอะ แครอทเราโดนสตันอยู่ตรงนั้นนะครับนะยืนนิ่งเลย อ่ะ ส่งกินโทกิไปหน่อยเร็ว ผมฝั่งตรงข้ามแบบ สุดยอดมาก ยื้อแบบโอ้ยปกติเมตาแบบนี้มันยื้อไม่ค่อยได้เนาะ เออ สู้เขา สู้เขาลูกถึงหน้าบ้านแล้ว ถึงหน้าบ้านแล้ว โอ้โห เอาลงยากมากทีมนี้อือหือ โอ้โหกระเด็นถอยหลังอ้าวโสมปะทะโสม ถึงมันจะเป็นแครอทก็เถอะนะครับแต่เราเรียกมันในฉายาว่าเป็นโสมเนาะ โอ้โหทำไมมันทำไมมันยื้อนานขนาดนี้คูณสองแล้วกัน ผมไม่ไม่น่าจะยื้อนานขนาดนี้อ๋อเขามีบริสมบูรณ์แบบโอเค เขามีช้างนะอยู่หน้าบ้าน อ่ะเสร็จไปอีกหนึ่งตานะครับแล้วทีนี้ไปรับ ทางฝั่งของเหรียญหมุนกันมาดูซิว่าวันนี้สิบตั๋วจะออกบ้างหรือเปล่า <laughs> สิบตั๋วจะมียิงอยู่ไหมถ้าผมเดานะสิบตั๋วน่าจะออกยากมากๆอ่ะแบบออกยากอาจจะ ไอ ดี นึงออกสักรอบนึงสองรอบประมาณนี้ผมว่ามันน่าจะประมาณนี้แหละมันคงไม่มี ไอ ดี ไหนที่มันแบบออกได้ สามสี่ รอบและในภายในอีเวนต์เนี่ยผมไม่น่าจะมีเนาะ อ่ะถ้าใครดวงดีก็มาบอกกันได้ครับมา แล้วหมุนดูซิสิบตั๋วมาเลยไหมเฮ้ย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 เบรกโอ้โหเบรกดีมาก <laughs> ดูดิ เบรกดีไหม เบรกอย่างดีอะ <laughs> คือถ้าเข้าใกล้ช่องตั๋วนี่คือเบรกดีมากแล้วก็ถ้าแบบมันอยู่ในช่องตั๋วเนี่ยก็จะแบบเหมือนแบบเบรกแตกอะ <laughs> มันก็จะมันก็จะถลายไปเรื่อยๆกบแปดดาวฮะ อ่ะอย่างน้อยได้กบก็ก็ยังดีนะครับได้กบอันต้าได้กบแปดไอได้กบแดงแปดดาวเนาะ อึ๊บอ่ะมาดูซิสิบครั้งตั๋วสิบใบจะออกสักทีไหม คัมภีร์ฮะ ก็ยังดีนะผมรู้สึกว่ามันมีอ่าของที่ไม่ค่อยดีเป็นขนนกกับเพชรเนี่ยก็ถือว่า เอ่อมันน้อยลงนะครับสองอย่างเนาะบางทีมเนี่ยเขาต้องการพวกเขี้ยวต้องการพวกคัมภีร์เยอะเหมือนกันนะครับเนาะอย่างเช่นแบบพวกตำนานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาอาจจะต้องการมาก แต่สำหรับ ไอ ดี ของเราเนี่ยเราต้องการตั๋วแล้วมันก็วนขนนกกับเพชรรัวๆเลย อันกบอันต้าบ้างสิ โอ้โหเบรก <laughs> มันเลยเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ย จะหยุดก็ไม่หยุด ชึบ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 เคี้ยวมีเยอะแล้ว สองอันสามอันสุดท้ายครับมา ไม่ออกเลยเหรอ สิบตัวสักทีได้ไหม พอรู้สึกแบบพอมันมาแถวๆกบนี่เบรกดีจังเนาะ พอมาแถวๆกบนี่คือเบรกดีดี อ่ะขนนกอีกเอา ครั้งสุดท้ายฮะเป็นอะไรอย่าบอกนะว่าขนนก ปึ๊บอ่ะก็ใกล้เคียง ก็ไม่รู้นะว่าสิบตั๋วมัน มันมีจริงไหม <laughs> ในตรงนี้นะครับนะไม่รู้ว่า rate การออกเป็นยังไงเพราะว่ากระดานหมุนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมี rate อ่าออกแต่ละช่องเนี่ยยังไง rate การหมุนยังไงหรือมันสุ่มจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือ จะพูดยังไงดีอะถ้ามันเป็นการสุ่มโดยที่เปอร์เซ็นต์เท่ากันจริงๆอะมันจะออกขนนกมันจะออกเพชรซ้ำกันหลายรอบขนาดนี้หรออันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดแล้วกันนะครับผมนะผมว่ามันน่าจะมีเปอร์เซ็นต์แต่ละช่องที่แตกต่างกันแหละนะครับแล้วก็เขาไม่ไม่บอกเปอร์เซ็นต์นะครับนะมีไหมหรือว่าเขาบอกฮะ ขอดูหน่อยสิ เขาบอกเปอร์เซ็นต์ไหม มีไหมมีไหม ไม่น่าจะมีเนาะ เขาบอกว่ามันได้รับหนึ่งชนิดแบบสุ่มเมื่อหมุนกระดาน อืมแต่ผมว่ามันไม่เหมือนการสุ่มอ่ะมันเหมือนการแบบมันเหมือนมันมี rate อยู่เบื้องหลังกระดานเนี้ย <laughs> คือแบบตั๋วนี่คือแบบโอ้โหบาง ไอ ดี นี่ หมุนทั้งเดือนก็ไม่ได้ก็มีนะอย่าง ไอ ดี หลักผมเนี่ยก็ไม่เคยได้สิบตั๋วตรงนี้เลยนะครับนะถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับไม่เคยได้หรอกแต่ถ้ามาแบบเป็นหนึ่งตั๋วสองตั๋วอะไรเงี้ยจะได้จะได้ดีหน่อยแต่ถ้าเป็นแบบสิบตั๋วแบบเนี้ยหมุนให้ตายทั้งเดือนอ่ะบางทีก็ไม่ได้เลยเนาะสำหรับ ไอ ดี ของผมแต่ละ ไอ ดี เนี่ยเนาะมันก็เลยจะค่อนข้างออกยากหน่อยนะครับผมเชื่อผมผมไม่ค่อยเชื่อตรงนี้เท่าไหร่ว่ามันเป็นการสุ่มนะครับนะมันเป็นมันเป็นการสุ่มก็จริงครับแต่เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่าไม่เท่ากันแน่ๆตั๋วเนี่ยอาจจะเปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดเลยก็ว่าได้เนาะแล้วก็ล็อกให้แบบไอ้สองอย่างเนี้ยเปอร์เซ็นต์มากที่สุดนั่นเองนะครับมาดูทางฝั่งของภารกิจกันบ้างครับว่าเฮ้ยแล้วเราหมุนกี่ครั้งเนี่ยได้อะไรบ้างเนาะ มีเป็นของที่ก็ทั่วๆไปนะมีกบเก้าดาวครับแต่ว่าเป็นด็อกเตอร์ลีโอนาร์ดเก้าดาวนะครับนะเอาไว้แบบเพิ่ม เอ็กซ์ พี นะครับนะเอาไว้เพิ่ม เอ็กซ์ พี สำหรับใครที่แบบอยากจะปั้นตัวละครเนาะมีห้าตัวตรงนี้ แล้วก็กบ hyper เท่าไหร่เนี่ยกี่รอบเนี่ยเก้าสิบ <laughs> ยี่สิบวันเดี๋ยวนะเอ่อหนึ่งวันได้ห้าอันเนาะ สองวันได้สิบ โอ้โหโคตรนานเลย <laughs> หมุนกันแบบยาวๆนะครับตรงนี้มีห้าตัวมีกบ hyper มีขนนกลุงอ่ะเดี๋ยวพีเดี๋ยวคะแนนของ พี วี พี น่าจะเฟ้ออีกหนึ่งรอบเพราะว่าทางฝั่งของขนลุงเขาอยู่ตรงนี้นะครับนะ มีหินอัพเก้าดาวแล้วก็แค่นี้เหรอ เฮ้ย ตรงนี้ได้ห้าตัวเองเหรอ ทำไมไม่แบบสักสิบตัวเงี้ยสักสิบตัวผมว่าน่าจะดีกว่านี้นะ โอ้โหนี่คือแบบ อือหือ มีห้าตัวเอง นี่ถ้าคือแบบสมมตินะสมมตินะสมมตินะถ้าสมมติใครแบบดวงแย่จัดๆเลยแกทั้งเดือนเนี่ยหมุนไม่ได้สิบตัวเลยเนี่ยก็จะได้จากการันตีแค่ห้าตั๋วจากในภารกิจแค่นี้เองเหรอ โอ้โหแบบนี้นี่คือแบบอือหือ อ่ะก็ ดวงใครดวงมันละกันนะครับนะก็พูดอะไรไม่ได้เนาะมันเป็นของฟรีนะครับแล้วก็ต้องอย่าลืมว่ามันเป็นของฟรีที่เกมเขาแจกนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำให้มันแบบดูแลๆหน่อยดูยากๆหน่อยอันนี้ก็ก็ต้องก็ต้องเคารพตรงนี้เขาด้วยนะครับผมนะแต่ก็บางทีก็อยากจะแจกก็จริงแหละแต่ก็ควรให้มันแบบเออให้มันได้กันบ้างไหมอย่างน้อยแบบให้ได้คนละสิบตัวยี่สิบตัวอะไรเงี้ยนะครับนะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับกระดานหมุนนั่นเองนะครับผมนะเมื่อกี้ผมเห็นว่ามีขนนกเหลือใช่ไหมเราไปลุย พี วี พี กันต่อครับ <laughs> เอ้า ทำไมอ่ะ อ๋อโดนตีชนะแจกแต้มปะเนี่ย อ๋อไม่ได้แจกแต้ม ทำไมทำไมเราชนะได้ โอเค อ๋อเราไปวิ่งเราวิ่งไปยึดหน้าบ้านเขาใช่ไหม แล้ววิ่งไปยึดหน้าบ้านเขาเขาตั้งกองอยู่หน้าบ้านตัวเองแล้วเขาก็ดันกลับมา แล้วยังไงต่อ แล้ว power เราโดดเสียบไปฝั่งเราตายเกือบหมดฝั่งเขาก็ตายเกือบหมดเช่นกัน ยังไงสิ อุ้ยฝั่งตรงข้ามใช้รอนอะ ใช้รอนเพื่อให้เอ่อฝั่งเราเนี่ยว่องไวกระเด็นถอยหลังนะครับแล้วก็ใช้เซนคูเพื่อใบ โอ้สวนกันมาได้ไงเนี่ย <laughs> สวนกันมาได้ไงกัน เอ๊ะกิลนี้ คุ้นๆแฮะ โห เก้าดาวแม็กขนาดนี้ แสดงว่าบอทป้องกัน ค่อนข้างจะเอาเรื่องนะครับนะมาอีกสักเกมหนึ่งแล้วกัน สักเกมสองเกมผมว่าแพ้สองเกมเนี่ย <laughs> ลีกมัดสองเนี่ยบอทไม่ใช่เล่นครับบอทมันค่อนข้างจะเอาจริง อุ้ย ป่วนแบบอุ้ยขอข้ามเลย เจอแบบนี้มันมันค่อนข้างไม่ไหวฮะ อืมมีใครให้ตีบ้างมีใครให้ตีบ้าง โหตัวบินน่ะโอ้ถ้าไม่มีตัวบินผมตีไปแล้วเมื่อกี้ คนไทยข้ามก่อน โสม อุ้ยโสมใส่เบ็ด เท่าไหร่สามวิโอ้เกือบสุด โสมอ๋อยังยังไม่ได้ปลดล็อกด้วยโสมเป็นบาเรียสมบูรณ์แบบ โหวิ่งโคตรเร็วเลยอะทีมเนี้ย ทีมนี้วิ่งเร็วมากอะ วิ่งโคตรเร็วเลยเอาลองดู ทีมนี้วิ่งยัดบ้านแบบโคตรเร็วคอยดูนะทุกคนคอยดูนะ เพราะว่าเขาใช้แบบสายพลังที่แบบวิ่งเร็วมากสองตัวเลยอะ ดูดิแป๊บนึงนะ ถึงบ้านละถึงบ้านละเห็นไหม โอ้โหโคตรเอาอะดูดิถึงถึงหน้าบ้านผมแล้วอะ เร็วจัด อ่ะเราสู้ตายฮะ หน้าบ้านตัวเอง พอสวนกลับได้บ้างไหม อ่าสวนฝั่งตรงข้ามมีบาเรียสมบูรณ์แบบนะครับนะก็จะค่อนข้างตายยากหน่อย โอ้โห ผมโดนหยุดเวลาโอ้โห คอมโบตึงจัด โสมมันตายมันตายยากยังไงโสมอ่ะเพราะว่าโสมมันมีบาเรียไง พอโสมมันมีบาเรียเนี่ยมันก็จะเต็มที่ของมัน เฮลไฟไปทีนึงฮะ โอ้ฆ่าเขาไม่ตายแบบนี้เราโดนแข็งก่อน มันจบละทีนี้ <laughs> เฮ้ยโห power โดดเสียบทีเดียวหายทั้งแถบเลย โอ้ย เอาอีก เอาอีก power โอ้โห โดนขัดก่อน กระเด็นถอยหลังฮะ ลูเดียสสวนไป เลมตายไหม เลมเริ่มตายแล้ว โอเค เอ๊บสวนไป อืม โอ้โห เอาสิ ผมปรับทีมเล็กน้อยเนาะด้วยการเอาเซนคูกลับมาเล่นนะครับ ช่วงนี้เนี่ยมันเป็น meta ในเรื่องของการยัดบ้านและ ตอนนี้คือห้ามยื้อนะครับ แล้วก็เน้นยัดบ้านศัตรู เน้นแบบเกมเร็วที่สุด เพราะฉะนั้นผมเลยใช้เซนคูเพื่ออยากจะให้ฝั่งเราเนี่ยมันมีโอกาสชนะบ้างด้วยการที่ให้เซนคูเนี่ยผลักออกไปก่อนนะครับนะถึงแม้ว่าเซนคูมันจะบางมาก มันจะแบบผลักไม่ค่อยโดนบ้างอะไรบ้างมันมันแบบมันมันมันไม่เท่าเลมหรอก แต่ว่ามันก็พอใช้งานได้นะครับ อย่างน้อยมันดีกว่าฟิตนะครับฟิตเนี่ยมันมันไม่ได้แบบมันไม่ได้ดีเท่านี้นะครับ ตัวเซนคูมันมันจะดีกว่านะครับสำหรับการผลักเนาะ ผมก็เลยใช้เซนคู ฝั่งตรงข้ามเนี่ยทีมป้องกันแต่ละทีมเนี่ยเขาเน้นแบบวิ่งมาชนหน้าบ้านเราอยู่แล้ว เราก็เลยใช้ทางฝั่งของเซนคูเนี่ยเพื่อมาช่วย เพื่ออย่างน้อยให้เราแบบผลักไปก่อนผลักได้ผลักเล็กผลักน้อยก็ไม่เป็นไร อ่าโอเค ทีมนี้ก็โห ไหวพริบสามครับ มาดูซิ มาดูซิว่าจะเป็นยังไงฮะเขามีกินโทกิด้วยเก้าดาวแม็กกันแบบเต็มเต็ม กระเด็นถอยหลังไหม อึ๊บอ่ะอยู่หน้าบ้านเราฮะอ่ะลองดูซิ อยู่หน้าบ้านเราฮะเราใช้ พยายามปล่อยโสมเพื่อมาช่วยครับเพื่อให้โสมเนี่ยมันติดทางฝั่งความสามารถเนาะ ไหวพริบฝั่งตรงข้ามจะได้ไม่ออก skill นะครับเอ่อป้องทีมป้องกันห้าตัวเนี่ยถ้า อ่าความสามารถถ้าเกียร์ถ้าล่างไม่เก้าดาวแม็กจริงๆเนี่ยค่อนข้างจะเล่นยากมากอยู่เพราะว่าตัวทางฝั่งของโสมเนี่ยมันติด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไงสายไหวพริบก็เลยจะค่อนข้างเดือดหน่อยอย่างทีมนี้ครับผมแทบจะ no item เลยเห็นไหม เป็นเก้าดาวแม็กสามตัวสี่ตัวก็เถอะนะครับผมนะถึงจะเป็นทีมป้องกันห้าตัวที่ค่อนข้างโหดมากก็เถอะแต่ก็อย่างว่าครับเจอโสมนะครับโสมมันกระเด็นถอยหลังแบบเต็มๆอ่ะสายไหวพริบนี่คืออยู่ไม่ได้นะครับมันก็เลยทำให้เล่นไม่ได้เนาะเกียร์ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าแบบแม้ถ้าบาวโสมไม่เข้ามาเนี่ยผมว่าทีมนี้ก็ยังเป็นทีมป้องกันที่ค่อนข้างเจ๋งอยู่นะครับเพราะ damage ของสองธาตุนะครับตัวโกงอย่างตัวสล็อตแล้วก็ตัวโกงอย่างตัวกินโทกิ stun ทั้งแถบอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมนะอ่ะเอาไว้แค่นี้แล้วกันก็ใครหมุนแล้วได้สิบตัวกันบ้างนะครับผมนะคอมเมนต์บอกผมอยากรู้ว่าสิบตัวนี้มีจริงแล้วก็มีคนได้สิบตัวเยอะแค่ไหนเองนะครับผมนะ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครเข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสิคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย